ว่ากันด้วยเรื่องงานศิลปะนะคะวันนี้ จากความเชี่ยวชาญในการย้อมสีผม มานานนับหลายปี เพราะว่าหงอก หงอกเร็วมากนะคะ ตั้งแต่ หลังคลอดลูกมาแล้ว เป็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ตอนอายุ ห้าสิบ อัพนี่แหละค่ะ ก็เลยผสมสีจน ชำนาญค่ะ สีเดียวไม่พอค่ะ สีเดียวไม่พอ ในนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสีนะคะ ห้าเฉดสีค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะ สีสุดท้ายใส่ลงไปแล้วนะคะ เป็นงานศิลปะค่ะ หลายท่านสงสัยว่า มันคืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมาเฉลยค่ะ เดากันออกไหมเอ่ยนะคะ อันนี้มันเป็นน้ำตาลที่ สำหรับคนเป็นเบาหวานนะคะ ก็ซื้อมาได้นานพอสมควรละ เพราะ รู้สึกจะไปอ่านเจอในอินเทอร์เน็ตมั้งคะ เขาแนะนำว่า ให้เราผสม เมล็ด <laughs> เมล็ด ผงเนี่ยค่ะ ผงของน้ำตาลที่ ไว้ ใช้ในกับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ใส่ลงไปผสมด้วยในนี้นี่เอง ด้วยเหตุเขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้ ไม่ สารต่างๆที่ในอยู่ใน ส่วนผสมของสีย้อมผมเนี่ย มันไปกัดหนังศีรษะนั่นเองนะคะ จริงเท็จแค่ไหนก็ลองทำกันดูแต่ตัวเองนี่ก็ รับรับรู้ได้นะคะว่ามันช่วยได้เรื่องนี้จริงๆนะคะ ไม่ ไม่เจ็บหนังศีรษะแล้วก็ ดีนะคะ ทำมานานละอืม ถ้าไม่เชื่อก็เขาเรียกว่าไงดี <laughs> ลองทำดูก่อนก็ได้นะคะ จะบอกว่าให้เชื่อก็คงเป็นไปไม่ได้ ไม่ลองไม่รู้ค่ะ ผสมสิคะผสมค่ะ อย่าได้รออะไรทั้งนั้น อยู่ที่นี่นะคะ เราต้อง ปรับมากเลยค่ะ ปรับมากนะคะ ไม่ใช่ว่า ร้าน ร้านสระผม ร้านทำผม ก็มันก็เหมือนกันทั่วโลกแหละค่ะ แล้วแต่ค่าเงิน ที่เราใช้อยู่นะคะ เพียงแต่ว่าที่นี่ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดค่ะนะคะ ปกติก็ทำอาหารรับประทานเองอยู่แล้วนะคะ อันตรงนี้ไม่ต้องห่วง เรื่องค่าอาหารก็ประหยัดไปได้ ส่วนค่าทำผม เมื่อก่อนนี้ไม่เข้าร้านเลยนะคะ ก็ ด้วยเหตุว่ามันแพงมากแล้วเราไม่ ไม่สามารถมี เอ่อ มากพอนะคะ เขาเรียกว่าไงดี <laughs> ไม่ใช่ว่ามันแรงแค้นนะคะ แต่ว่าเราไปทำทีเราก็เสียดายตังค์นะคะ และสำคัญเราทำเองได้ แล้วที่ดีสุดก็คือเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีกับตัวเราได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่แหละค่ะ เสียเวลานิดนึง อาจจะรู้สึกว่ามันไม่สบายเหมือนเราไปให้เขาทำให้นะคะ แต่ก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ใช่ไหมอืม โอเคค่ะ คงไม่ได้ให้ชมนางแบบนะคะ เอาเท่านี้ไปก่อนแล้วมีโอกาส ไว้ค่อยชมแบบเต็มๆให้เห็นหน้าเห็นตาคนทำแล้วกันนะคะ ลาวันนี้ไปก่อนนะคะ วันอังคารที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ แอนนาruby ต่อไปนานๆนะคะ
Yeah.
Get down in the place to be. Forget your cares at the door, most definitely. Place to, place to be.